สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 ครับ เป็นวันสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้ผมมีข่าวมาแจ้ง 2 เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับสำหรับโครงการไร่ละ 1,000 บาท รอบนาปรังนะครับ ที่เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะครับกำลังตั้งตารอนะครับว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะสามารถจ่ายไร่ละ 1,000 บาทสำหรับรอบนาปรัง ซึ่งมันผ่านไปแล้วเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายได้เมื่อไหร่กันแน่นะครับ วันนี้มีข่าวล่าสุดนะครับจากในกรมการข้าวนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ครับมีการนัดประชุมนะครับเกี่ยวกับคณะกรรมการย่อยที่จะต้องพิจารณาว่าไร่ละ 1,000 บาทรอบนาปรังนั้น จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีการยกเลิกการประชุมด่วนนะครับ เนื่องจากว่ามีนโยบายออกมาครับ ว่าจำเป็นที่จะต้องรอนะครับการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ จึงจะมีการประชุมได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนาปรังนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ภายในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ที่กำลังรอการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท รอบนาปรังไม่เกิน 10 ไร่ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลนะครับประสบปัญหานะครับไม่สามารถที่จะเดินหน้ามาตรการต่อไปได้ ก็คือจะมีความล่าช้านะครับ เนื่องจากว่าจะต้องมีการรอการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับทราบนะครับว่าถ้าหากว่ามีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่แล้ว การประชุมจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ แล้วแนวทางแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าก็ต้องขอแจ้งนะครับ ว่ารอบนาปรังที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าเกษตรกรมาลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปรังเนี่ยมากกว่าที่ประมาณการไว้ประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ครึ่งปีหลังรอบนาปีเนี่ยมีแนวทางการช่วยเหลือออกมาแล้วนะครับ แม้ว่ารอบนาปรังจะยังไม่ได้รับเงินก็ตามนะครับ แต่ว่ารอบนาปีก็มีการกำหนดแล้วนะครับว่าจะให้ไร่ละ 1,000 บาทเหมือนเดิม ไม่เกิน 10 ไร่เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่แตกต่างก็คือว่าจะให้เป็นเงินสดแค่ครึ่งเดียวก็คือไร่ละ 500 บาทนะครับ แต่อีก 500 บาทนั้นจะให้เป็นเงินผ่านแอปพลิเคชันของธกส.นะครับ แล้วให้เอาไปจับจ่ายซื้อปัจจัยการผลิตกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ และมีโครงการใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับรอบนาปีนะครับ ถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดอยากที่จะเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนไปเพาะปลูกพืชชนิดอื่นที่ไม่ใช่เพาะปลูกข้าวเนี่ยรัฐบาลจะมีการสนับสนุนเงินให้ไร่ละ 1,500 บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอติดตามรายละเอียดนะครับว่าไร่ละ 1,500 บาทสำหรับการเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นนั้น จะมีวิธีเข้าร่วมโครงการอย่างไรบ้างนะครับสำหรับข่าวที่ 2 ในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ 1 กรกฎาคม จะเป็นวันแรกนะครับในการเปิดลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้หลายท่านที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็อาจจะกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่าจะมีวิธีการลงทะเบียนเป็นอย่างไร ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับข่าวนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับว่าสรุปว่าช่องทางการลงทะเบียน จะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ หรือผ่านแอปพลิเคชันกันแน่นะครับททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการทำเว็บไซต์ขึ้นมา 1 เว็บไซต์ ชื่อว่าเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งเลยนะครับผมจะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับโดยในเว็บไซต์ของโครงการนะครับได้มีการแจ้งชัดเจนนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ 1 กรกฎาคมนะครับการลงทะเบียนจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับและการลงทะเบียนจะไม่ใช่การลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ครับเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาแค่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนเฉยๆแต่ช่องทางการลงทะเบียนที่แท้จริงนั้น กลับให้ไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับและแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลงทะเบียนนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Amazing Thailand นะครับและเมื่อเรารับทราบแล้วนะครับว่าเราต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เราก็คงต้องมาหาข้อมูลนะครับว่าแล้วขั้นตอนในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนั้น มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แต่ปรากฏว่านะครับในวันพรุ่งนี้จะถึงวันลงทะเบียนแล้วนะครับณเวลานี้นะครับช่วงค่ำของวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนะครับก็ยังไม่มีการลงข้อมูลรายละเอียดขั้นตอนในการลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับแต่ในเว็บไซต์ของโครงการนะครับมีการขึ้นข้อความมา1เรื่องครับก็คือว่าการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นั้นยังไม่พอนะครับท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนในอีกแอปพลิเคชันด้วยก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ThaiD นะครับโดยมีการแบ่งหน้าที่กันใน2แอปพลิเคชันนะครับก็คือ 1 เราจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งในแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะครับการเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนั้นท่านจะได้สิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้นะครับรัฐบาลจะมีการจำกัดสิทธิ์ให้นะครับ 500,000 สิทธิ์นะครับโดยจะเป็นการไปท่องเที่ยวในเมืองหลัก 300,000 สิทธิ์และไปท่องเที่ยวในเมืองรอง 200,000 สิทธิ์นะครับซึ่งคำว่าจำนวนสิทธิ์นั้นหมายถึงจำนวนคืนในการเข้าพักนะครับแล้วก็1คนนั้นจะมี5สิทธิ์ก็คือสามารถเข้าพักได้5คืนนะครับก็หมายความว่าจะมีจำนวนคืนในการเข้าพักทั้งหมด 500,000 คืนนะครับและเราในแต่ละคนนะครับเราสามารถที่จะจองห้องพักได้สูงสุด5คืนนั่นเองนะครับโดยการท่องเที่ยวนะครับจะต้องเป็นการเข้าพักตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับและเมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราไปเข้าพักนะครับเราจะได้รับส่วนลดนะครับ 40-50% นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปเข้าพักในช่วงของวันธรรมดาหรือวันหยุดนะครับก็จะมีส่วนลดที่แตกต่างกันนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในการไปจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่จังหวัดปลายทางนะครับก็จะได้รับส่วนลด 40-50% เช่นเดียวกันนะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ เป็นคนที่เป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และในช่วงนี้นะครับเราสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Amazing Thailand ไว้รอได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าท่านยังไม่สามารถกดลงทะเบียนได้เท่านั้นเองนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่รอลงทะเบียนนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 กรกฎาคมตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปถ้าหากว่าท่านได้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Amazing Thailand แล้วนะครับก็ขอให้กดไปที่โลโก้เที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำไปแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ